ท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะหรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะคะที่จะมาสร้างรายได้ค่ะให้มหาศาลนะคะจากการท่องเที่ยวนั่น
การต้องที่เมืองกาญเท่านั้นกับงานสงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสี่ at กาญจนบุรีชวนทุกคนมาชมการแสดงวัฒนธรรมของผู้สูง กิจกรรมการสาธิตการทำดินสอพอง กิจกรรมสรงน้ำพระประจำวันเกิดสวยงาม และงานนี้พร้อมเต็มอิ่มไปกับมหกรรมอาหารจากร้านค้าร้านจำหน่ายสินค้าพื้นถิ่นและ
สามสิบสี่ สิบห้า จะยิ่งใหญ่อลังการนะบริเวณตรงนี้เลยต้องบอกก่อนว่า
ใช่แล้ว
ทุกๆคนจะมารวมตัวกันที่นี่รวมถึง
วิสัยทัศน์ของทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราเรายินดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมกิจกรรมนะครับ ในหลายๆกิจกรรมที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับและกระจายรายได้ไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าพวกเราจำได้นะครับเมื่อไม่นานมานี้ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มาเยือนเมืองกาญ
ค่ะ
นะครับและท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับและท่านนายกก็มีการนำเสนอ นะครับ ปัญหาอุปสรรคแนวทางการส่งเสริมการพัฒนาจังหวัดในหลายๆด้าน
ใหญ่ก็คือก็เลยขยับมาจุดจุดตรงนี้ ที่จะร่วมจัดให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าท่านนายกก็มีนโยบายนะครับที่จะจัดร่วมกับทุกภาคส่วน
สี่กิจกรรมนะครับ
ค่ะท่าน
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง จะเป็นวันที่เรารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ค่ะท่าน
ในจังหวัดนะครับ แล้วก็มีการประกาศเกียรติคุณมอบรางวัล แล้วก็ให้เกียรติกับผู้สูงอายุในจังหวัดกาญจนบุรี โดยสถานที่จัดงานเนี่ยจะเป็นที่โรงงานกระดาษนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของการ แห่รถบุพชาติ
ค่ะ
จากอำเภอต่างๆทั่วทั่วจังหวัดมา แล้วก็มาร่วมกันที่ สุดท้ายจุดจบเนี่ยมันจะมาจบที่เกาะรัตนการช่วงเวลาก่อนเปิดงานวันที่ สิบสาม นะครับ แต่ก็จะมีการแห่อยู่ตั้งแต่บริเวณ
ค่ะท่าน
หน้า สุสานหน้าหน้าอบจไปนะครับ
ค่ะ
จนถึงไปวนที่ศาลหลักเมือง แล้วก็มาวนเข้าเกาะรัตนการ มาถึงช่วงประมาณ สิบ สิบ สิบสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกา เป็นหมู่บ้านโบราณโบราณอยู่แล้วก็มีประเพณีท้องถิ่นที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
อบจเองก็มีการสนับสนุนงบประมาณลงไปให้คนในพื้นที่ได้จัดงาน ซึ่งก็บางส่วนจะได้ไม่ต้องมารวมกันอยู่ที่นี่ จริงๆมันเป็นเจตนาของของอบจอยู่แล้วไม่อยากให้มันมา
ค่ะท่าน
centralize มากนัก
ค่ะ
ก็ควรจะกระจาย ออกไปทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ เอ่อ เรื่องของความเจริญ เอ่อ เรื่องของ ที่อำเภอหนองปลือ ซึ่งที่หนองปลือนี้จัดวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด ซึ่งมีการเหลื่อมเวลากันนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เป็นประเพณีที่น่าสนใจแล้วก็คนเยอะมากๆเหมือนกัน
ค่ะท่าน ค่ะท่าน
ก็มีการจัดงานที่นั่นนะครับ ก็เชิญชวนนะ ถ้ายังไม่อิ่มหนำสำราญจากที่นี่ก็ก็ไปที่หนองปลือได้นะครับ ส่วนงานที่นี่นะครับ ศิลปินที่ส่งมาดึงดึงดูดคนให้มาร่วมงานกับเราก็วันที่ สิบสาม ก็เป็นดึงดูดวัยเด็กเลยครับ
วัยเด็กหน่อย
ก็เป็น Paper Plan นะครับ
มาเลยเด็กๆมาได้ ผู้ใหญ่ก็มาได้ค่ะมาอยู่หน้าเวทีกัน
แล้วก็ รวมกับ The Toy ด้วยถ้า
ค่ะ
The Toy ก็ได้กลุ่มวัยรุ่นไป
กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เด็กแนว ท่านก็มาได้เลยค่ะ ท่านต้องอยู่ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
ได้ครับได้
มาเล่นน้ำหน้าเวทีกับบุโกะค่ะท่านค่ะ
แล้วก็วันที่ สิบสี่ ก็จะเป็น Boy Peacemaker
ค่ะ
ก็เอาใจรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
นิดนึงค่ะไปทำงานนิดๆค่ะ
นิดนึง ยุคก็ไม่ถึง เก้าสิบ เนาะไม่ถึงยังไม่ถึงเนาะ
ยังไม่ถึงค่ะ
ก็ได้ทุกวัยเหมือนกันก็จะพี่พี่บอยก็เล่นสนุกมันเหมือนกัน
ได้ทุกวัยเหมือนกันค่ะท่าน สนุกค่ะ
แล้วก็วันสุดท้ายก็จะเป็นหนุ่มกะลา ก็ทุกคนได้ปลดปล่อยได้เต็มที่
อ๋อ
แล้วก็ รักษากติกาของของส่วนรวมไว้ แล้วก็
ค่ะ
เล่นน้ำอย่างมีสติ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ให้ทุกคนได้ปลอดภัยมีความสุขกลับบ้านครับ
นะคะขอบคุณค่ะทั้งนายกประวัติ
ท่านแรกนะคะ ท่านพันท่านสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ค่ะนายอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านบนเวทีค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ ท่านสมมาตรคำถนอมเชิญค่ะ พันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิต รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านบนเวทีค่ะ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านนะคะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะคะ ท่านสหพันธ์รุ่งโรจนพานิชเลขาธิการหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอาจารย์จรายุทธปฏิบรการ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ ท่านอนันต์ดิษศิริ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันกราบเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ ท่านจารีรัตน์บุญประดิษฐ์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านบนเวที
สี่ สาม สอง หนึ่ง
นี่เป็นการแถลงข่าวนะคะ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ กาญจนบุรีสงกรานต์ Festival ภายใต้ ชื่อสงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสี่ at กาญจนบุรีค่ะ ซึ่งงานจะจัดขึ้นบริเวณเกาะรัตนกาญจน์ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะนี่ก็คือนะว่า feel เฉลิมฉลองนะเรียกว่าเป็นการจุดพลุสุดอลังการนะคะต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการจัดงานค่ะระหว่างวันที่ สิบสามถึง สิบห้า นี้มันกว่านี้แน่นอนอลังการกว่านี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะบุโกะหวังว่าเราจะได้เจอกันแบบนี้พร้อมหน้าพร้อมตา และก็มาร่วมกันแบบนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งสำหรับงานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่คือการ